วะเออช้าไปฝากบอกผู้แพ้ด้วยนะอย่าวอร์มกันใหญ่เดี๋ยวหมดแรงคิด เออไหลสิบห้า สี่ร้อยสามสิบวันนี้ละ จะเป็นวันที่ต้องอับอายไข่ขี้หน้านะผู้แพ้นะเข้าที่หนึ่งแต่เตะรอบชิงได้บวย วันนี้ละจะเป็นอีกหนึ่งวันเออกำกำกึ่งกึ่งไหลชก หน้าแซงนะหน้าแซงนะผมบอกให้
บวยไม่มีถ้วยนะ
สวยครับสิบคะแนนนะแกะบวยไม่มีถ้วยนะมีแค่รางวัลอย่างเดียว
ลูกอะไร
อ่า หัวนะแกะเบิ้ลไป หมาบวมมือสิบห้าแต้มหัวเต็มบัตรเบอร์หกหัวเต็มนะพี่แกะนะเล่นท่าอื่นได้เลยอ่า นาทีผ่าน ห้าร้อยห้าสิบห้าแต้มยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้านาทีเศษรอบชิงชนะเลิศตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชม เดินอยู่ตรงนี้นะหวยนะ ไม่ต้องไปขายตรงอื่นเดินอยู่ตรงนี้แหละ
มือสังหาร
หมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวน้ำแข็งก็ละลายหมดละ
สาธุ
อ่า ช้าไว้ใส่มาโคตรสูงตอนนี้ละลายเต็มถุงละ อ่า สบายละ หวานเจี๊ยบผู้ชมนะกินเข้าไปละลายในปากเลย
ทั้งทั้งลุ้นสนุกมาก
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับแต่หวยนี่หลักเหลี่ยมดี
หมายถึงอะไรหนึ่ง
กินที่นี่เข้าโรงพยาบาลที่นี่เลย
ชื่อนักร้องอะเหรอ
อ่าไม่ต้องเข้าไก่ถ้าใครความดันเบาหวานขึ้นนะเข้าโรงพยาบาลได้เลย
ถ้าชื่อนักร้องชื่อนี้ พี่ยังไม่รู้จักเลยว่าคือใคร
อ่า สิบคะแนนเบอร์สาม ได้แต้มได้แต้ม
พี่ไม่รู้เลยว่าใครร้องเนี่ย
ไปเลยไปเลย หกร้อยแต้ม ข้างบวง ยังทันนะยังทันนะ สวยค่อยๆหกร้อยสิบห้า บูเล่นมาเล่นเก้า
โก
ช้าไปช้าไป
โก
ใจเย็นไว้
หนึ่ง
ข้างห่วง
หนึ่งเขาบอกชื่อเพลงมือสังหาร
โอ้โหค่อยๆเออได้นะได้นะหมาบวง เอาละตั้ง
บางยาแพรเก้าร้อยสามสิบ
ดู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 ใจเย็นตะหวยเดี๋ยวผมคอยดูดู ที่สามของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมครับนายกอบจ ท่าน จิรวัฒน์สะสมทรัพย์
ห้วยภูค่ะ
เดี๋ยววันที่
ตอนนี้
ยี่สิบเจ็ด
ห้วยภูทำคะแนนอยู่
ท่านจะมามอบรางวัลให้กับนักกีฬา
หนึ่งพันห้าสิบห้าคะแนน
แล้วมาดูทีมนครปฐมสำนักงานตำรวจแห่งชาติชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวผู้ชมจะได้ดูลูกยอดลูกละสอง
ที่หนึ่งห้วยภู
โอ้โหเว้ยเฮ้ย แม่น่าได้น่าทันโอ้กองเชียร์ของปู่แพรวันนี้มากันเพียบเลยครับโอ้โหไหล สามสี่มุมเลยวันนี้ฝาซ้ายนั่นของปู่แพรทั้งนั้นละ จัดช้าไว้ ไหลเยี่ยมสิบห้าแต้มผมได้เหมือนหนึ่ง ไล่เก้าสามพี่ดุลเอาเก้าสามคนอย่าไปมองพันเดี๋ยวมันผ่านไปเอง สวยครับดี มาห่วงมือเจ็ดศูนย์ห้า ข้างห่วงเยี่ยม หมาเปล่าดูกันท่านสุดท้ายผู้ชมวันนี้จะฝาดทุกกระบอกไหม ไหล แต่กันไปเก้า ไหล อืดโอ้โหลูกนี้ สิบเอ็ดนาทีเต็มเต็ม สิบเอ็ดรอบเออดนตรีเริ่มพูดแล้วล่ะ เอาละช้าไว้ไม่มีใครร้องอยู่ทั้งคืนแล้วผู้ชมผมก็ไม่ได้พากอยู่ทั้งคืนนะผมก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน ชวบโอ้โหชนอีก
จะไปดูดำดง
เก้าตั้งจะไปดูอะไรนะ
ดำดง
ดำดงวันนี้วัดใหม่ อะไรนะสุพรรณดิวันนี้มีลิเกสอนรามน้ำเพชรวันนี้นะใครจะไปดูก็ดูครับดำดงแต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็น่าจะดำดินละนี่เป็นไง เออ โอ้โหลองลิเกด้วย แต่หวยแม่งสุดยอดเลยแม่ลำหน้าโดนส้นตีน เออไปขายหวยซะไป เออให้มาได้มะนาวตัดเบอร์สองลูกยอดร้อยหนึ่งเออช้าๆเอาละตั้ง สบายเนี่ยวันนี้นะถ้ามายืนอยู่แต่เนี้ยห้วยน้ำท่าแม่ขายสิ้นเดือนเกียมโดนยึดได้รถละ เออไปแล้วไปแล้ว เออไป ช้าๆไว้กินจนรู้รสชาติแล้วดังเก๊กฮวยเจ้าอ่าเจ้านี้นะไหลสิบห้าคะแนนครับเบอร์แปดได้แต้มโอ้โหผู้ชมแกไม่ไปไหนจริงๆนะแกยืนให้พวกเราสงสารแล้วก็ต้องซื้อแก ข้ามกลับไปอีกใครสงสารก็สงสารนะผมไม่สงสารโอ้โหสงสารทำเพื่อนี่ขับสี่ประตูสามคันนะเนี่ยไข่น้ำแก้ควยเนี่ย ข้างห่วงสิบห้า เออเร็ว เอารันตั้ง ข้างบวงสิบห้า เวลาเหลือเก้านาทีสุดท้ายเก้ารอบ หมาบวงสิบห้าแต้ม เอาไว้เหลืออีกสองร้อยผ่านสองร้อยมาอยู่ที่สองก่อนเอา หมาบวงมือเอาเว้ยไม่ถึงแล้วเหลือร้อยแปดห้า ผมบวกให้เลยอ่ะร้อยแปดห้า อยู่ที่สอง เออเร็วเร็วนี่เอาไหมครับเอาไหมครับดูการขายผู้ชม หมาบวงเต็มโอ้โหดูการขายครับลีลาเหลือแดกอย่าซื้อผู้ชมอย่าซื้อไม่งั้นทำท่าอยู่นะ ตักไว้ อ่า เข้าไปใบแล้วพี่แก แต่แต้มแต่นะพี่แกนะเอาโดดโดดโดดเออบังบดิมเข้าไฟไหลครับพี่ต้อง เอาละช้าไหม เออ ข้ามกันไป ห้วยขายไปด้วยลำลิเกไปด้วยไม่หมดซะแล้ว เออค่อยๆหมาเปล่าสิบคะแนนเบอร์สอง เอาละประมาณแปดรอบครึ่งเวลาที่เหลือเจ็ดเจ็ดศูนย์ข้างบวงโอ้วันนี้โดนไฟเข่ากับมะนาวห้วยภูก็ไปแซงอยู่ที่หนึ่งเลยครับ เอาละตั้งเจ็ด เจ็ดศูนย์โอ้ห้วยภูมีโอกาสแชมป์สูงผู้ชมวันนี้นะแต่ก็ไม่แน่อย่ามองข้ามภูแพ้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมดสองเมื่อไหร่จะเข้ามะนาวตัดแต่ที่แน่ๆนะห้วย เก็บตังค์ไว้ก่อนเดี๋ยวหายเออเดี๋ยวกูเกียดมาทะเลาะกันตะหวยเพราะตังค์ร้อยเดียวเออเพื่อนฝูงกันเอาไว้คุยกันดีฝ่าเออ เอาละข้างเปล่า เหลือเจ็ดรอบครึ่ง เจ็ดรอบครึ่งโอ้โหวันนี้สิบคะแนนครับเก้าสามพี่แกไล่เก้าสาม ถ้วยสักใบหนึ่งเอ้าถ้วยของท่านนายกอบจได้ เออวันนี้บุญกุศลเราอาจจะยังไม่ถึงถ้วยพระเดชพระคุณแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่เออขยับ ข้างเปล่าโจ๊ะสิบคะแนนเอาเจ็ดเก้าศูนย์ร้อยกว่าแต้ม ไม่เยอะไม่เยอะโอ้โหเวลาบานเลยเออสิบห้าเอาไว้แปดร้อยห้าแต้มกลางบวงเต็มครั้งสุดท้าย ยงแล้วเว้ย เออปักก็ให้ เร็วเร็วอีกประมาณร้อยสามสิบแต้ม อยู่ที่สองมาแล้วครับอีกสิบห้าแต้มอ่า เป็นกำลังใจหน่อยครับผู้ชมตบมือสักครั้งครับชุดนี้ไล่แล้วครับไล่แล้วครับหมาเปล่า แปดร้อยยี่สิบโอ้ถ้าเข้าเร็วแซงชุดแรกได้เยี่ยมเลยผู้ชมโค้งหลัง จับได้จับได้ สามสิบสามรอบครึ่ง เอาละใกล้จะสามสิบสี่เยี่ยม แต่กลับไปสิบคะแนนเบอร์สอง เต็มครั้งสุดท้ายแปดร้อยสามสิบ สิบเอ็ดลูกแสน สิบเอ็ดลูกเทศบาลบางเจ้าแพรกเอ้า อู้ น้ำเงินหมาเปล่าเรียบร้อยครับหมายเลขสอง ครั้งที่ สามเต็มเอาละสู้เลยโค้งค่อยค่อย ค่อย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 ๆ เออ กราบขอบพระคุณช่างภาพ วันนี้ของทางวัดถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะๆชุดนี้จะได้แชมป์ละ กราบขอบพระคุณนะครับช่างภาพ สวยข้างเปล่าเอามุมไหนที่ว่าสวยที่ว่าดีถ่ายไปเลยครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
อึ๊บ สิบ
กำนัน
เอาละข้างห่วง
กำนันสมบัติกันเกิดนะคะ
เยี่ยมแม่ทำเป็นเว้ยรอบชิงชนะเลิศ
ช่างกบรางน้ำ
วันที่ยี่สิบห้า
คุณอำนวยนะคะคุณหมูนะคะ
เทศกาลงานประจำปีนมัสการองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง
คุณอภิวัตร คุณเด่นดวง
พระอารามหลวงครับ
คุณอมรนะคะ
อ่าวันนี้มาดูมาชมรอบชิงถ่ายถ้วยไว้ด้วยเยี่ยมวันนี้ประเภทมือใหม่ เอาละ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีโอกาสทำไม่เยอะทำไม่เยอะ อ่า เอาละ สวยวะ ช้าไปช้าไป มีโอกาสเยี่ยมเข้าไปใบหนึ่งอ่าแพ้ผู้ได้หมายเลขสี่ เอาละวะตัวอันดับสามของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอันดับสองของพระพิพัฒน์ศึกษากรเจ้าวาดวัดบางช้างเหนือของหลังยี่สิบอันดับหนึ่งของด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิงหลวงพ่อแย้ม เจ้าคณะภาคสิบสี่ผู้ชมเยี่ยม อ่า สิบคะแนนข้างเปล่า อ่ากราบขอบพระคุณผู้ประสานงานจัดการแข่งขันครับท่านกำนันสมบัติอ่ากันเกิดหรือว่ากำนันเปียกกำนันตำบลทรงขนอง วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันอีกหนึ่งท่านนะผู้ชมนะทุกๆปีอ่า ข้างเปล่าสิบคะแนนเบอร์สามไปรับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณนะครับเต้นไปรับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัตรหลวงพ่อแย้ม แล้วก็พระครูบัญชาวัดไร่ขิงและพี่บรรเจิดแผนกน้ำของทางวัดโอ้โหวันนี้ครบเครื่องเรื่องตะกร้อผู้ชมนะก็มาดูมาชมกันที่สนามนะมาเป็นกำลังใจให้กันเหลือ สามนาทีสี่สิบห้าวิเกือบเกือบสี่รอบ บอกเป็นวิเลยครับ ตอนนี้แต้มแปดเก้าศูนย์ได้เก้าร้อยสามสิบ
ตอนนี้คะแนนแปดร้อยเก้าสิบนะคะ
เอ อเอาละครับตอนนี้ละ
ขอดูแนว
สามรอบครึ่ง มาแล้วจ้า
ชุดนี้ไม่มีโดดได้นะคะ
เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมา
มือใหม่ ชุดนี้ไม่มีใครโดดได้ค่ะ
ทันไม่ทัน ทันไม่ทันเอ้ยขอหน่อยขอต้องโลกต้องโลก เออขอหน่อย
สวัสดีผู้ชมทั้งสองร้อยกว่าท่านนะคะ
แปดเก้าศูนย์ ใครจะแชมป์ผู้ชมวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ารอบชิงชนะเลิศ เอาละตั้งโค้งประเภทกอไก่ผู้ชมแต่เกินไหม เกินไม่ได้แต้มเอาละ เอาละเดี๋ยวเวลาอุดหนุนร้านค้านะผู้ชมนะแนะนำร้านค้าสักร้านหนึ่งผู้ชมครัวริมน้ำอ่าล่มไทรครับฝั่งนู้นอ่าบรรยากาศดีอาหารอร่อย วันนี้ ชมตะกร้อจบแล้วก็ไปฉลองกันที่ครัวน้ำอ่าโน่นนะครับริมน้ำล่มไทร ยาวไปยาวไป เหลือสองรอบครึ่งไม่เข้าเลยครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอาละตั้งมา โค้งเฮ้ยเก้าสามโอ้โห ถ้วยด้วยตังด้วยได้เพิ่มผมบอกเลยเพิ่มทุกอย่างเพิ่มทุกอย่างเอาละ เออข้างห่วง เออ โอ้โห ผู้ชมยังไงครับยังไงครับอีกยี่สิบ เอาละเก้าร้อยเท่าไหร่ สิบคะแนน เหลือ นาทีห้าสิบวิ บอกเลยนะห้านาทีห้าสิบวิโค้งเอาละลูกเดียวแต้มเท่าแบบเนี้ยไอ้ ลูกเดียวแต้มเท่า อืดหมาเปล่า ทันหรือไม่ทันเอ้ยใครก็ได้ตอนไปก่อน เก้าสามหลุยแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่าสิบคะแนนเบอร์สาม ครั้งที่ สองเอาละยาวไป โค้งลูกเดียวแซงโค้งหลังลูกเดียว เอาละจับออดจับ ไก่เข้าไปเรื่อยๆเวลาไล่ตูดเวลาไล่ตูดโค้งเฮ้ยโอ้โหแซงเลยผู้ชมเข้าแซงเลย เอาละไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้าย ลูกเดียว ลูกเดียวสิบแต้มเท่าสิบห้าแต้มผ่าน เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  ได้เว้ยอย่าเก่งผู้ชมเก่งแล้วเยี่ยวจะเหนียวทันทีปล่อยเยี่ยวก็ปิดไปก่อนเอ้า เออปอบเบอร์เก้าสี่แซง แซงไปแล้วจ้าโค้งเต็ม สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิโอ้โหตอนนี้ละเอียด ละเอียดเออมาเลย ได้นะยี่สิบวิ ยี่สิบวิสุดท้าย ข้างห่วงมือโอ้โห สองสองก่อน เอาละแซงไปแล้วนะครับ สิบวิสุดท้าย เก้ามา ข้างห่วงเออลูกหนึ่งเก้าห้าห้ายังได้ยังได้เก้าห้าห้ามาเออเออโอ้โหสองทีเลย ยังทันเก้าร้อยเจ็ดสิบช้าไว้ หมดเวลาแล้วก็ได้แต้มโอ้โหช็อตนี้